สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญชนกตีทอง นักวิชาการแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ผู้แทนอ่านข่าวประชาสัมพันธ์ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสาม นาฬิกา นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายบรรจงแก้วลอดล่า นิติกรชำนาญการ บรรยายให้ความรู้ เรื่องสิทธิพึงได้ของแรงงานนอกระบบ ในโครงการเสริมสร้างทักษะแรงงานด้อยโอกาส ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนจังหวัดนครนายก ภายใต้โครงการพัฒนา และเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากครั้งที่ สี่ จังหวัดนครนายก จัดโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดนครนายก ณ วัดคลองหนึ่ง ตำบลทรายมูล อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครนายก ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัด จังหวัดนครนายก ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีมติเห็นชอบร่างแผนโควิด สิบเก้า Free Policy จังหวัดนครนายก เพื่อให้การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครนายก เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยกำหนดให้พื้นที่ตำบลสาริกา และตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก เป็นพื้นที่ต้นแบบสำหรับการดำเนินการตามแผนดังกล่าว วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันออกพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดอุดมธานี พระอารามหลวง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ต่อมา เวลา สิบนาฬิกา นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก และหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมบำรุงรักษาต้นไม้ เนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกิจกรรมได้ร่วมกันบำรุงรักษาต้นไม้ ด้วยการพรวนดิน ใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืช และรดน้ำต้นไม้ในพื้นที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนครนายก ทั้งนี้ เพื่อร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมีพระราชปณิธานอย่างแรงกล้าที่จะฟื้นฟูความสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หากท่านมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรของหน่วยงานหรือส่วนงานในจังหวัดนครนายก ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ